พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จสุภูสกลครับผม คลิปนี้ครับพี่น้องทดสอบระบบไฟครับ งามบ่พี่น้องงามบ่
อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่23นี้นะคะเจอกันที่บ้านแพงนะคะ กับ
ปีนี้นี่ครับเสียนนท์จัดให้เสียนนท์จัดเต็มครับผมสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ มานั่งชมเชยไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ เบิ่งมันนี่คุ้มเฮ็ดออกมาแล้วคุ้มกับการลงทุนบ่
ครับ
ครับมันนี่คุ้มกับไอเดียที่เพิ่นคิดไว้บ่
ครับ จะต้องไทยแลนด์นนท์ไทยแลนด์นนท์ ไทยแลนด์นนท์ไทยไหมเลยไทยแลนด์ไหมเลย
ไม่อย่างยูทูบเบอร์ปิ้น ช่องเป็นไงฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามนะครับต๋องลำเพลิน Official นะครับมือเบียด
ติดตามได้ด้วยครับต๋องลำเพลิน Official
นี่ครับซอยกันพี่น้ององค์กรเดียวกันป้าเบิ้งพี่น้องเบิ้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 งบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ปื้อเหลื่อมยบยบพี่น้องเอา
ต๋องอาจารย์ต๋องนะครับ
เจ้าว่าผู้ใดว่าไฟ ไอ้ฉากสาวน้อยบ่งามทีนี่ให้มาเบิ้งมาเบิ้งขนาดผ่านโทรศัพท์เด้พี่น้องนี่ผ่านโทรศัพท์เด้ครับนี่
ผู้มาก
ซ้ำใดเอา
ด้วยประสบการณ์นะครับ ผู้มากด้วยประสบการณ์
พี่น้อง
อาจารย์ตอง
ประสบการณ์อะไรครับ
ครับ บ่ได้ใจลงบ่ได้มันหลายหลายอย่างหลาย
เฟซบุ๊กครับ
บ่
อันนี้ก็ได้ หลายอันหลายเนี่ย
ครับ เริ่มวีวิบวับออกมาแล้ว
อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเด้อพี่น้องน้ำจิ้มเด้อ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟแค่ออเดิร์ฟนะยังไม่เอาจริงนะครับ
เดี๋ยวยังติดไม่หมดครับตอนนี้กำลังไล่ให้มันติดเปิดทุกหลอดอยู่ครับ
ยังบ่ทันได้ 100% นี่พี่น้องแค่ ตอนนี้เป็นการไล่ระบบซื่อๆว่ามัน
ให้มันติดทุกหลอดก่อน
ให้มันติดทุกหลอดก่อนเดี๋ยวจังสิปล่อยเต็มที่เดี๋ยวพี่น้องสิได้เบิ่งครับ อันนี้แค่ตัวอย่างบางตอนแค่บางส่วน เป็นการทดลองเฉยๆ
ไปส่องตัวคนจ้าเกินไปยังครับยังพันได้ปรับยังเลยครับตอนนี้ให้มันติดออกมาทุกหลอดครับพอพอดี control อยู่บอร์ดนะครับ ใส่หลายหลายย่านหลายตาเดี๋ยวลองเพิ่งกันครับตอนนี้พอได้จัดระบบนะครับ
ตาไล่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับว้าฟิลเตอร์จะได้ผมยังไง
รถแห่รอก็ดีนะคะ
ว้า
อ้าวก็ได้แต่งค่ะฟิลเตอร์แต่งค่ะ
ไม่ผิดหวังรอชมสุดอลังการครับสวยสวยครับฟ้าอัศจรรย์แห่งอนาคต เจียเจียเปา เต็มคอนวอยยังอยู่บ่
ผ่านไปยังไม่ได้เอาขึ้นครับผ่านไปที่พี่น้องเหลียวเห็นที่ว่าตัวหนังสือสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอจบเปลี่ยนไหมนะครับ หลังจากฤดูกาลที่แล้วมันติดดำๆติดสีมาไปน้ำกันเนี่ยพอโจเฮ็ดไหมเลยครับ ที่ว่าเป็นตัวหนังสือสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หน้าคานไฟนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นยังว่าออกมา
เด็กนี่คือนั่งไกลกันแท้จ้ะ นั่งไกลบ่ได้ค่ะเดี๋ยวเสียนอนเราสิดึงแขนผิด งานสิเข้างานสิเข้า
<laughs> ป้าเฒ่าปัจจุบันอีกแล้ว <laughs>
สวยงามนะครับ
อันนี้คือยังบ่ทันได้เล่นระบบอิหยังนะครับแค่เป็นการทดลองหลอดไฟซื่อๆ
แค่ เสียบปลั๊กให้มันติดเนาะ
แม่นะมันติดซื่อๆ เรายังไม่ได้มีการเล่นไฟเล่นอะไรเลยนะครับ
สนใจจากลูกชายด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
คนดูจะไม่แสบตาเหรอครับ เจนน
เดี๋ยวเพิ่นที่ปรับอยู่บอร์ดนะครับ drop แสง drop อย่างเดี๋ยวเพิ่นที่มีการเล่นอยู่บอร์ดนะครับพี่น้องลองมึง
เล็กๆใหญ่ไม่ไหม้ใหญ่เล็กๆไม่ใหญ่ๆนายห้างโจแมนบอพนน งานมโหฬารค่าจ้างเท่าเดิมแมนบอพนน
เมียนครับเมียนเมียน
ไม่เป็นไรครับเสี่ยนนท์ใจใหญ่อยู่แล้วครับใจปั้มอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่ไฟซื้อกับงามแล้วล้ำยุคสมัยสาวน้อยมหัศจรรย์แบบนี้
ไปนะครับก็ถือว่า เป็นห้วงเวลาครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะที่ได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับสาวน้อยเป็นครั้งแรก ได้รับหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ขอ เฮ็ดให้ดีที่สุด ครับ
นี่พี่น้องเสื้อมัน
ตื่นตาตื่นใจ นะครับ
เสื้อมือเสี่ยนนท์ได้เลยครับเสี่ยนนท์จัดให้ครับ
เสียงเขาครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจน้ำนี้ครับ
จอได้ยินว่าจอ LED ใส่ยังบ่หมดบ่นี่ดีมันไป
เสียงเพิ่นว่าจะตื้มเพิ่มเติมอะไรพี่น้องลองดูครับ
โอ้ป้าขนาดนี้วะครับ
เพิ่นกำลังหาวิธี
ก็ว่าแม่นมาหลายแล้วเด้พี่น้องจอ LED ไหมยังมายังใส่บ่เบิดพุ่นน่ะ ยังสิใส่อีกอยู่บ่เด้อ
กำลังลองอีกครับ
ป้า จัดหนักจัดเต็มไปเลยว่าปีนี้ไหม สุดยอด นอนดูอยู่เชียงใหม่สวยมากครับขอบคุณครับจอ LED ใช้ control จักโตครับ
อะไรนะ
เพิ่นถามว่าจอ LED ใช้ control จักโตครับ
ตัวเดียวครับ
อ๋อใส่ตัวเดียวเลยบ่ใส่บอร์ดอันเดียว
control เดียวแต่ว่าอันเขาเอื้อนเอียงวุ้นน่ะนั่นสามตัวนั่นน่ะอันตัว ดำทมินเขานั่นแต่เขาเอื้อนเอียงผมไม่รู้จักผมมีความรู้ทั้งนี้เลยครับ
นี่ครับพี่น้องบอร์ดคุมไฟอยู่นี่ครับ เปิดวงเสี่ยนนท์แจกเสื้อบ่ครับ
ยังบ่ทันได้รู้เลยครับเพราะเฮ็ดให้ FC อยู่ตอนนี้ก็คือ FC เพิ่นสั่ง
อ๋อ
คนละ100 200บ้านฮักนั่นบ้านฮักนี่เพิ่นสั่ง ครับเจ้าของยังบ่รู้พัด
ครับ
ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามในช่องครับเดี๋ยว400,000 sub ครับมีแจก 7,000 ตัวครับ
ครับ ผมก็อยากแจกอยู่เด้อพี่น้องเด้อผมไทยผมตามอาจารย์ผมไปเด้อ <laughs> ตอนนี้ขอ50,000ก่อน
จักมื่นแล้วตอนนี้อาจารย์
สี่ครับสี่ครบ40,000มานี่ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องคร
ถือว่าเร็วเติบัเทียบประจำเดือนนะครับ
บถือว่าได้อยู่ 6 เดือน
ครับ
5 เดือน 6 เดือนกว่า
ไม่ได้มาเป็นปีไม่ได้ค่อยได้3-4 หมื่นครับ
แม่นครับอันนี้ผมเชื่ออยู่ ถือว่าผมกับไว้พอสมควรครับขอบคุณพี่น้องนี่แหละครับ
รอฟังเครื่องเสียงครับ พี่น้องนะครับเป็นกำลังใจครับ ไอ้อย่าเฝ้าดี ดีอย่าเฝ้าย่องครับ รอเบิ่งก่อน
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาประจักษ์แก่สายหูสายตาของพี่น้องครับอยากให้มาเบิ่งเองครับ ว่าสิคักส่ำใด ผู้ใดสามารถมาเบิ่งได้มาเด้อพี่น้องเด้อ23นี้
ครับมาบ่ได้ก็ขอบคุณครับ
เข้ากลุ่มอีก
บัตร 169 บาท
169 บาท ถ้า100ใบใช่ไหม
ครับ100 ใบกับใบละ
100
100ครับ
ครับก็
100 ใบกับ10,000
ผมท่านหนึ่ง
5ใบ 700 10 ใบ1,300ครับ
นี่ครับพี่น้อง
แต่ละสิทธิ์ เขาก็มีสิทธิ์รุ่น วัว5 ตัว
จักรยานไฟฟ้า5 คันสร้อยคอทองคำ2 เส้นครับผม เงินสดน่าจะมีไหลๆมาเนาะ
ครับรถจักรยานไฟฟ้าอีก5 คัน
ครับ สร้อยคอทองคำ2 เส้นเนาะ ครับนี่
นะคะอยู่ในการคิดถึงนะคะมาหน่อยมาแบบถามอยู่นะ
เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับสำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งความสวยงามความอลังการของไฟเวทีสาวน้อยนะครับเนาะ สำหรับท้ายคลิปขอฝากพี่น้องไว้แค่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ